สวัสดีค่ะทุกคน นี่คืออาหารเย็นวันนี้นะคะ มีหลากหลายหลายอย่างมากค่ะ ค่ะ เริ่มต้นที่หนึ่ง ข้าวเหนียวนะคะ ของโปรดนะคะ ผักลวก แจ่วปลาทูนะคะ ตำแตง ผัดไก่นะคะ ผัดไก่ใส่แคชชิวนัทแล้วก็ผักรวมนะคะ อันนี้สลัดนะคะ อันนี้อาหารตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นไก่ย่างแล้วก็ขนมจีนนะคะ ผัดขิงที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ต้มมันฝรั่งนะคะ ข้าวนะคะ ข้าวสวย คุณผู้ชมคะ มาทานด้วยกันค่ะ อาหารเย็นวันนี้น่าอร่อยไหม มีหลากหลาย มีทั้งไทยทั้งลาวผสมปนกันค่ะ จะทานหมดไหมเนี่ย ทานไม่หมดแน่นอน มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตทานอาหารก่อนนะคะ อุ้ย จริงๆ แล้วทานให้ดูดีกว่าเนาะ นี่หนึ่งคำเนาะ ข้าวเหนียวกับแจ่วปลาทูนะคะ คุณผู้ชม เป็นตาแซ่บปะ แซ่บ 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 แตงค่ะ แตง คุณผู้ชม ผักลวก เป็นนิด เป็นนิด สุดยอด อันนี้ตำแตง ตำแตง ขอกินโชว์คุณผู้ชมนิดนึง แซ่บคักแซ่บเนี่ย คุณผู้ชมคะ ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ